องค์ประกอบในการใช้หลักสูตรให้บรรลุเป้าหมายตามหลักสูตรชาติ
ครับ
มันจะต้องเป็นยังไงคะ ตามหลักสูตรชาติแล้วหลักสูตรทั่วโลกนี้จะต้อง
คือถ้าโดยหลักสูตรชาติและหลักสูตรทั่วโลกนะครับ ทุกประเทศในโลกนี้ เน้นกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบหมด
ค่ะ
และมันได้ถูกบรรจุไว้ ในแผน ปฏิรูปประเทศ มาตามมาตรฐานสากลของกระทรวงศึกษาธิการ ให้เน้น GPAS ไฟว์ Step แต่ว่าคนไทยเข้าไม่ถึง กระบวนการมาก่อน ก็เลยสอนไปตามรายวิชา ทำให้เด็กไม่บรรลุตามเป้าหมายนะครับ ในชีวิตจริงของมนุษย์ ต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทั้งสถานที่ประเทศ ในอาณาบริเวณทั้งหลาย เพราะฉะนั้น Active Learning GPAS ไฟว์ Step จึงเรียน รู้ผ่านกระบวนการและหลักการเท่านั้น และสามารถนำกระบวนการและหลักการนี้ไปใช้ได้ในทุกสถานการณ์ ทุกวิถีชีวิตของเด็ก และไปพัฒนาต่อเนื่องได้ อย่างไม่หยุดยั้ง และจะไม่มีวันลืมอีกต่อไป เหตุผล Active Learning GPAS ไฟว์ Step เรียนผ่านการคิด การประเมิน การปฏิบัติจริง เมื่อใดที่ร่างกายของมนุษย์เนี่ยเรียนรู้ผ่านสามส่วนนี้ ไม่ต้องท่องครับ มันจำได้เองโดยอัตโนมัติ เหมือนที่เรา ยกตัวอย่างว่ายน้ำเป็น
ค่ะ
ขี่จักรยานเป็น เราไม่เคยลืมอีกเลยครับ และเราก็ไม่เคยท่องด้วย เห็นไหมหลักการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning เหมือนกันทุกประการ เพราะฉะนั้นเซนต์แอนโทนีได้ปรับรูปโฉมการเรียนรู้แบบนี้ ผมเชื่อว่า ประชาชนทุกคน อยากให้ลูกตัวเองมีความรู้ที่แท้จริงเกิดขึ้น นะฮะเขาจะหลั่งไหลมานะพึ่งพาโรงเรียนแห่งนี้เนี่ย นะอย่างเต็มที่ นะตรงนี้ผมมั่นใจ และที่ผมไปมาทุกที่ในการนี้ รัฐบาลเอง <coughs> ในทุกสังกัด ทุกหน่วยงาน กำลังพัฒนาตัวนี้เป็นฐานเลย ของประเทศไทยครับ เพราะอีกสามปีมันจะพลิกโฉมเลย แล้วเราจะพลิกกันไม่ทันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็ขอให้กำลังใจ
ค่ะ
ทั้งท่านศึกษาธิการจังหวัดท่านผู้บริหารโรงเรียน
ค่ะ
และแขกผู้มีเกียรติทุกคนว่าที่เราเดินมาครั้งนี้ ถูกทาง นะฮะและตรงกับความต้องการของคนไทยของประเทศไทย นะโดยไม่ผิดเพี้ยนเลย
ค่ะ
นะฮะ ผมได้กำหนด คำกล่าวของนักการศึกษา ของโลกมาให้หมด ตรงกับที่เรานำเสนอทุกประการ ไม่ผิดเพี้ยนแน่นอน เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนมั่นใจนะฮะที่ส่งลูกมาเรียน กับอาจารย์คุณครู และโรงเรียนแห่งนี้นะครับ อย่างมั่นใจ และลูกตัวเองจะมีแต่ความเก่งขึ้นเก่งขึ้นตลอดเวลา อย่างไม่หยุดยั้งนะครับ อันนี้ขอให้ ให้คำกล่าวไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
กระทรวงศึกษาธิการสพฐตั้งเป้าที่จะให้ครอบคลุมในเรื่องของ Active Learning GPAS Five Step เนี่ยให้ครอบคลุมภายใน สองถึงสาม ปี เราจะเสร็จก่อน สองถึงสาม ปีเป็นไปได้ไหมคะท่านคะ
อันนี้เป็นเรื่องน่าห่วงอยู่ ในขณะนี้ศึกษาธิการนะครับ
ค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการ ได้ทำจังหวัดละหนึ่งโรงเรียน เป็นต้นแบบ GPAS ไฟว์ Step Active Learning ครบทุกจังหวัดแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มใหม่ อำเภอละสองโรงครับ
ค่ะ
ประถมหนึ่งโรง มัธยมหนึ่งโรง ภาคกลางทำเสร็จไปแล้ว เจ็ดจังหวัด
ค่ะ
อาทิตย์หน้านี้ จะทำภาคอีสานแล้วครับ อีสานใต้แล้วครับ และจะขยายไปทุกภาค
ค่ะ
เมื่อได้ต้นแบบแล้วเนี่ย มันจะเป็นการพลิกโฉมประเทศเลย นี่ไง เนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังร่วมกัน และเราก็มีเป้าหมายเดียวกัน เข้าใจตรงกันหมดทุกฝ่าย
ค่ะ
เราก็จะเริ่มกันไปพร้อมกันครับ